สวัสดีชาวกิฟทุกคนนะครับ ก็ พบกับผมในช่องอะไรดี ยังไม่มีช่องแล้วกันเนาะโอเค ก็วันนี้นะครับเราก็จะมาพูดถึงในส่วน การเขียนโปรแกรมต่อนะครับ การเขียนโปรแกรมต่อ ถ้าเราย้อนความนะครับ เราย้อนความ ในส่วนตัว ranking อันนี้เป็นเว็บ ranking นะครับ Programming Ranking ประจำเดือนนี้จูเน่นะครับ รู้จักจูเน่ไหมครับ ถ้าอยากรู้จักจูเน่แบบนี้ครับ กลับมากลับมากลับมา ใน June ของเรานะครับ June ของเรา ตัว ranking ที่ได้ที่ 1 มันก็คือภาษา C Python Java C++ C Sharp Visual Basic JavaScript ก็ พูดมายาวเหยียดยาวเหยียดยาวไปหมด ภาษาเฉพาะของมันก็คือเช่น ไอตัว C Sharp Visual Basic ไอภาษา 2 ภาษานี้นะครับ มันเป็นภาษาเฉพาะ มันเป็นของค่าย Microsoft ครับ เป็นภาษาที่มีเฉพาะในค่าย Microsoft และไม่ฟรีนะครับ ภาษาพวกนี้จะต้องจ่ายเงินในการใช้ภาษา ดังนั้นวิธีการใช้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาพูดถึงภาษา C Sharp กับ Visual Basic กัน ก็ให้เราเข้าเว็บนะครับ เข้าเว็บของ ตัว Visual Studio นะครับ เป็นของ Microsoft พอเราเข้าเว็บ Visual Studio แล้วมันจะได้หน้าแบบนี้ หน้าแบบนี้มันทำอะไรได้มั่ง มันจะมี Microsoft Azure GitHub Azure Azure คืออะไร Azure ทำเป็นระบบคลาวด์นะครับ ระบบคลาวด์คล้ายๆกับพวก Amazon อะไรพวกนี้ ถ้า ทำดีๆนะครับ เงินเดือนหลายหมื่นนะครับ บอกไว้ก่อน ถ้าใช้ Azure ได้นะครับ เงินเดือนจะอยู่หลายหมื่น มันเป็นภาษาระดับสูง มันเป็นการ config server มันจะเป็นอีกเกรดหนึ่ง เป็นการทำอีกเกรดหนึ่ง Azure นะครับ ตัวนี้ High Risk High Return ครับ เราได้ภาษาที่คนอื่นเขาไม่ใช้ โอกาสตกงานสูงไหม สูง แต่โอกาสที่เราจะได้งานดีๆ เงินเดือนดีๆ สูงไหม โคตรสูงตามครับ GitHub นี่ ใครไม่รู้ก็ลองไปหาดูนะครับ GitHub ควรจะรู้จักมันนะ GitHub เอาไว้ทำอะไรนะครับ ก็หน้าพอเรามาหน้านี้นะครับ มันก็จะมีตัว Community มีตัวโค้ด แล้วก็ตัว Mac ถ้าแนะนำนะครับ ไหนๆก็โหลดแล้ว โหลดตัวที่เป็น Community นี่ครับ โหลดตัวนี้ไปเลย ไหนๆจะโหลดแล้วนะครับ ส่วนตัวโค้ดก็ทำได้เหมือนกันครับ แต่ตัวโค้ดบางทีเรา โหลดมาแล้วเราจะต้อง add in plug in เป็นส่วนเป็นส่วนไป มันไม่ full steam ครับ มันไม่เต็มสักที่ โหลดตัวนี้มา พอโหลดตัวนี้เสร็จปุ๊บ run มันก็จะขึ้นหน้าแบบนี้ มันจะขึ้นหน้าแบบนี้นะครับ ก็ ให้เราอยากใช้ฟังก์ชันไหน เราก็เลือกลงไปครับ อยากใช้ตัว Python Node.js มันจะแยกส่วนนะครับ เช่นตรงนี้บนสุดมันจะเป็นเว็บกับ cloud อันนี้ก็คือเป็นภาษาที่ทำงานบนเว็บแล้วก็ on cloud Desktop Mobile ก็คือเป็นแบบออฟไลน์นะครับ เป็นแบบ stand alone ที่เราใช้ในเครื่อง PC ครับทำแอป PC เราหรือว่าแอปมือถือก็ตรงนี้ครับ Gaming Gaming ก็ทำได้นะครับ Gaming ก็ Unity ต่างๆครับ Unity ก็ใช้ตัวนี้เขียนได้หมด วันนี้เราก็จะพูดถึงตัว C เพราะฉะนั้นถ้าพูดถึง C นะครับ ก็แนะนำให้ใช้ตัวนี้ครับ ตัวนี้ ให้ติ๊กตัวนี้นะครับ .NET Framework ตัวนี้นะครับ มันจะมีแพ็กเกจที่ใช้ก็คือมี C Sharp Visual Basic F Sharp .NET แต่วันนี้เราจะโฟกัส 2 ภาษานี้ อยากให้รู้จัก 2 ภาษานี้ 2 ภาษานี้นะครับ ติ๊ก .NET Framework ตรงนี้ หรือถ้าใครอยากใช้ C++ ในการเขียนนะครับ C++ ในการเขียนชุดคำสั่ง Machine Learning เขียนควบคุมด้าน Machine นะครับ ก็ติ๊กตัวนี้ แต่อย่าลืมนะครับ ทุกครั้งที่ติ๊ก ภาระมันมาที่ hard disk นะครับ โปรแกรมที่ใช้รันมันคือ Visual Studio Version 2017 ครับ ถ้าเราใช้โปรแกรมต่ำกว่านี้ เช่นใช้ 2008 มันสนับสนุน framework สูงสุดอยู่ที่ 3.5 มันจะรันไม่ออกครับ โปรแกรมเปิดไม่ได้ แถมเคยเวลาเราจะลงเกมลงอะไรโปรแกรมที่มันจะเรียกหา เฮ้ย เราลงโปรแกรมปุ๊บ โปรแกรมคุณต้องลง .NET Framework เวอร์ชันนี้นะ ก่อนถึงจะรันได้ ไอ้ที่มามันมาจากตรงนี้ครับ ไอ้โปรแกรมเมอร์นั้นถามว่าเขาทำถูกไหมถูก การที่เราใช้ framework เวอร์ชันสูง เราก็จะเขียนง่ายขึ้น Tool Support มากขึ้น แต่มันก็ต้องแลกมากับ User ต้องรับภาระในการติดตั้ง framework ต่างๆครับ ผลักภาระให้ User ครับโปรแกรมนี้เราใช้โปรแกรมง่ายๆครับ ใช้ 2.0 ก็พอครับ 2.0 กด Create มาเลย กด Create มาแล้วก็รอมันแป๊บหนึ่งครับ รอมันสร้างโปรเจกต์แป๊บหนึ่งโอเค มันก็จะได้หน้าต่างแบบนี้ครับ หน้าต่างเป็นแบบนี้ หน้าต่างฟอร์มครับ เราอยากได้ฟอร์มย่อขยายใหญ่ยังไงก็เลือกไปครับ อันนี้คือ basic สุดๆแล้ว แต่ฟอร์มตรงนี้เราดิ้นไม่ได้นะครับ เราคลิกเมาส์ตรงนี้ลากไม่ได้ ลองกด run ดูครับ start นะครับ run พอเรากด run ปุ๊บ มันก็จะ build อยู่ด้านล่างตรงนี้ครับกำลังสร้างฟอร์ม ก็คือเหมือนทำเป็นไฟล์ exe ครับ รอมัน build นะครับ เนี่ยก็จะได้ มาโอเค ก็จะได้ฟอร์มมาละ อันนี้คือโปรแกรมของเราที่ชื่อว่าฟอร์มเป็นหน้าตานะครับ ปุ๊บ เราก็กดปิด อ่ะ กลับมาตรงด้านข้างครับ Toolbox ตรงนี้ครับ คลิกด้านซ้ายตรงนี้นะครับ Toolbox ปักหมุดไปเลย เราได้ใช้บ่อย ถ้าคลิก Toolbox แล้วมันไม่ขึ้นอะไรแบบนี้ รอมันโหลดแป๊บครับ นี่คือครั้งแรก ครั้งแรกเลย รอมันโหลดแป๊บหนึ่ง มันก็จะมี Toolbox ขึ้นมาครับว่าเราจะใช้อะไรคำสั่งอะไรอยู่ตรงนี้ ตอนนี้เราจะเอาฟังก์ชันพื้นฐานมัน common control มา เราจะใส่ปุ่มมา ใส่ปุ่มแล้วก็ลากปุ่มมาวางครับ นี่ครับ เอาปุ่มขนาดเท่าไหร่ยังไงมา นี่คือปุ่มครับ แล้วเราจะทำช่องให้ สมมุติให้กรอกนะครับ กรอกอะไรสักอย่างหนึ่ง ปุ๊บ text box text box นี่ก็คือเป็นกล่องข้อความครับ กด run นะครับ มันก็จะได้โปรแกรมนี้มาละ นี่คือโปรแกรมแรก เครื่องคิดเลขเนาะ เครื่องคิดเลขต้องมีกี่ปุ่ม แล้วก็ Ctrl C Ctrl V ครับ แล้วก็ duplicate ปุ่มมันมาเลย สมมติเอามีปุ่มง่ายๆเนาะ ปึ๊บปึ๊บมา โอเค ตรงนี้มันก็จะเรียงแบบนี้มันอาจจะงงนะครับ แนะนำให้มันเรียง A ถึง Z ไปเลยครับ นี่ A ถึง Z ก็คือเรียงมาปุ๊บ ตัวแปรมันจะอยู่ที่ ID ครับ หา ID ID name ครูเป็น อันนี้เช่นครูจะทำเป็นปุ่มบวกนะครับ ปุ่มบวกก็จะเป็น btn btn แล้วก็บวกแล้วกัน btn บวก นี่คือตัวแปรทำไม่ได้ ไม่ได้ เพราะว่า ศัพท์เฉพาะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องเป็น btn แล้วก็ plus plus บวก ได้ละ ตอนนี้ตัวนี้ก็จะกลายเป็น btn plus แต่ดูดีๆนะครับ ตรงนี้ มันยังเป็น ปุ่มหนึ่งอยู่ ตัวแปรมันยังเป็นหนึ่ง